อรัญญากับน้องนิก ได้มีกล้วยมี มา ให้ พวกเราเป็นทองแผ่นเดียวกัน สิ่งใดที่เราจะเอื้อซึ่งกันและกันต้อง เคารพนับถือและเป็นพ่อเป็นแม่เป็นดวงกันและตั้งแต่วันนี้ไปนะครับผมฐานะที่เป็นฝ่ายเจ้าสาวก็ขอ อนุญาตคุณพ่อคุณแม่เอาเจ้าบ่าวไปทำพิธีมงคลสมรสขอให้คุณพ่อแม่
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กันที่บ้านบ้านทุ่งน้อยนะครับ วันนี้ งานแต่งนะครับ
นะครับ ครับแล้วมันฝากซองให้ไหม
อืม อันนี้เพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวของเขา
นะครับ ปลาท็อปเปิดก่อนได้เปรียบครับ
หลายๆคน
ปลาท็อปกูอ่ะฝากซองให้มา
เออ ตอนนี้ก็คือแปดโมงเกินแล้วนะ
กูกูขอเปิด
ไปจะได้อากัน นี่ได้หรือยังหรือยังครับ
อาการตอนนี้คือต้องเริ่มก่อนได้แค่แก้วเดียว
อ๋อ
มาละรถแห่ ในฮันนุ
เดี๋ยวต้องเริ่ม
เออโอ้นั่นรถขนของ
เขาอันนี้มีรถแห่ไหมก่อน
ใกล้บ่ได้นะยามดอกเก้าน่ะ
ครับว่าแต่ไหนครับ
บอกอะยามแปลงร่างอะมีปีกบินได้อะ
ว่าแต่ไหนครับคุณพ่อ อ่ะอีเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอะวันนี้ผมมาแต่งงานน้องรักครับเนาะ
ระวังรถระวังรถ
วันนี้ผมมาแต่งงานน้องรักครับเนาะน้องรักที่น้องรักมากนี่เราสหอโอเคครับขอบคุณครับ เอาละ
ได้กี่บกแล้วได้กี่บกแล้ว
ไหนกล้วยอ้อยกำยัง มันมากินกำเตื้อ
เข้าใจดูเปิ้นเปิ้นรอต่อแถวกันนี่เนี่ยเอ๊ะเนาะเนี่ยจะจ้าใจอยู่มันนะ ไปเบิดอ่ะ อืมเนี่ยต่างลีลาเนี่ยไปเบิด
อ่ะชน
เป็นยังไงครับ เจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าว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 
ตั้งขบวนนะครับเนอะ
นี่เป็นเจ้าบ่าวนะครับ ได้กี่บกละ นี่ไงทุกคน
ไป กูไปย่างกัน เป็น บอกพ่อก็แม่ก็ กำดีๆแก้พอครับ
บอกไว้แจกกระดาษนักเลย
ห้ามมือตกเด็ดขาด
วิดีโอแม่วิดีโอ กันต่อกันไปนะครับทุกคนต่อไปแล้วนะ วันนี้ก็คือประมาณแปดโมง สามสิบห้า ไปละ ตินตินไปไหน
ตินหลับครับ
ตินตินไปไหน
อันนี้ตั้งระบบไว้แล้วนะบอกว่าจริงๆไปไหนสกู ถ้าถ้า ถามว่าพ่อไปไหน
กินแล้วเหรอ ไป เป็นอะไรครับอากาศเป็นอะไรครับ
เมา
อันนี้ตื่นหรือยัง
ยัง
อันนี้ตื่นหรือยัง
เพิ่งออกเวร
โอ้อย่างไปได้ยินแน่เลยเวลานี้ทุกคน
น้องได้กับพี่ถือว่าดีสเต็ปพี่จะซื้อแหวนเพชรเอาแหวนเพชรให้ใส่เวลากลางวันนะจะให้ใส่เอาแหวนเพชรคือแล้วพี่จะเทจะเทเพชร เพชรไทยจะซื้อใจ จะติดตายย้อนจะให้น้อง
ได้กี่โมงแล้วแม่ได้กี่โมงแล้วนะ
คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักหลักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาลี ควรหรือยังขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวาย พี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สร้างชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้ใจ เพื่อเปิดทางเข้าไปหานวล ทีแรกที่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่
เอฟ ซี เอฟ ซี เจ้าบ่าวถ้าสู้ขอเสียงดังๆเลยเจ้า โอ้โหวันนี้ทีมเจ้าบ่าวยกมาจากอำเภอภูเพียงและก็ต่างจังหวัดตัวน้องคุณแม่น้องมาลาให้ทางกระดานประตูแรกเนี่ยจะได้จะฮือผ่านไปได้จ้ะ เออ เจ้าบ่าวมากำแรกกับชนะเลยขอเสียงป้อมือเจ้าบ่าวเจ้ามากับดวงแต่แต่ อ่า โอเคเปื่อนก็กระทรงซิบไอ้พายกระซิบเอาอันนี้เอานี่เอาพอจะดูแต่ได้เด็กกัน ชนะปีเปิดห้องก็เจ้า เปิดเธอเจ้า ประตูนี่ต้องมีคาถาบูชาเมียอ่ะ
ยังยาวอ่ะ ยังยาวอ่ะ
เอาเลย
เอามีขนาดต้องห้องเหรอ
แบบใช้ชาติทหารเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นทหารลูกเบาก็เป็นทหารเปื่อนก็เป็นทหารทั้งหมด มันจะต้องสั่งจะได้เวลาพร้อม
ไอ้กู
สิบครั้ง สั่งไหม น้องเคยสั่ง สั่งคนป่อเจ้าบ่าวคนตอนนี้นะ ผ่านกับเจ้าผ่านแล้วเนาะผ่านแล้วเจ้าขอเสียงปรบมือให้ทีมเจ้านำด้วยคุณป่อเนาะ อ่าต่อไปผ่านเอาซองกับเจ้า เอาซองตัวเจ้าอ่า
มึงเล่นท่าง่ายเกินเนี่ย
พฤติการแน่ใจก้าวันเสาร์สี่ แน่ใจกะสติถามเน็ตมาปัจจัยวันที่นี่นะ
ถูกก็ อ่า
เน็ตยังไงดีเน็ตยังไงดี โอเคคำถามนี่ถือว่าฮือกันละกันเพราะว่า
เจ้าสาวเป็นว่าแม่นเยี่ยม
มันบอกว่าเมียเงียบนี่นะเอ๊ะเขาไม่ได้เตรียมกันไว้ที่นี่นะ
เฮ้ยมึงเรียกลุงลงมาดิ
เนี่ยแต่ถ้าออกกำลังกายเนาะมันเอ็กซ์ไซส์เนี่ยบอกล้อเหนื่อยเนี่ยขอท่าปั่นจิ้งหรีดแถม
เสาครั้งน่ะเพื่อนๆบอกว่าขอเสาครั้งเป็นเลยปกติเนี่ยเป็นร้อย เพื่อนผมเสนอมาเช้าครั้งนะ
โอ้สาวพันได้แบบร่างกายกำยำ
อ่าถ้าพร้อมแล้วอ่ะ
เออร่างกายกำยำแข็งแรงอยู่แล้ว
หาพื้นที่เฉพาะตัว
ป๋า มีหน้าไหนมือเนี่ย
สันพื้นท่าเตรียม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้เห็นมานานแล้ว ถ่ายเลยถ่ายเลยเอาเลย เจ้าบ่าวด้วย เจ้าบ่าวด้วย
เจ้าบ่าวด้วย
เจ้าบ่าวด้วย เจ้าบ่าวด้วย เจ้าบ่าวด้วย เออชุดขาวลงมาเลย ลงมาเลยชุดขาวมาลงมาเลย
ยี่สิบครั้งยี่สิบครั้งปฏิบัติ
อ๋อตั้งกันเองแล้วเขาตั้งกันเองแล้ว
เอาเลยเจ้า
สี่ ห้า
กัน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบนะ
สอง สาม
เชียร์กันลูกดูตั้งแต่นั้นขนาดนัก
หก
ตอนนี้นะ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าแต่ดานนี้ยังบอกว่าดอกจากเขาจะทดสอบความแข็งแรงของร่างกายคนหนึ่งสองสาม ผ่านเรียบร้อยขอเสียงปรบมือขบวนขันหมากเจ้าบ่าวในเจ้าตอนนี้ที่ไทยประตูเงินประตูทอง ตองดอกไม้ดอกดาวเรืองคือคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวและคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวกรวยพรแต่เจ้าเจ้าบ่าวยกคือกับคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวเป็นอันดับแรกเจ้าและคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวก็จะได้นำทัวงาดอกดาวเรืองนะเจ้าโปรยบนสินสอดดูเพื่อความเป็นสิริมงคลมีคาถาไอยังก็ห้ำออกมาในเจ้าเนอเพื่อให้สินสอดนี่เพิ่มพูนเป็นร้อยเท่าพันเท่าสิ่งของทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะเจ้าเป็นสิ่งของมงคลตอนนี้จะเพิ่มพูนเป็นร้อยเท่าพันเท่านะเจ้าเพราะว่าสังเกตพอเตอร์ทัวงาเข้ามันตกที่ใดมันตึงงอกหนักขึ้นดอกดาวเรืองก็แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองที่ตอนนี้ไปเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะเจ้า ตอนนี้ก็เจ้าบ่าวของห้ำคาถาขนาดนั้นคุณบอกอาจจะมีคาถาหลายด้วยนะเจ้า ตอนนี้นะเจ้าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็ได้นำพานสินสอดนะเจ้าให้กับคุณพ่อคุณแม่ ได้อวยพรเพื่อความเป็นสิริมงคลพรอันประเสริฐพรที่ดีพรที่สุดก็คือพรจากพ่อจากแม่นะเจ้าหลังจากโปรยเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าจะได้ช่วยกันห่อสินสอดเจ้าสาวคุณแม่แตะรับแล้วก็ยกพานสินสอดยกเฉพาะสินสอดขึ้นบานนะเจ้าแล้วก็ทำหน้าที่หนักที่สุดเต่าตีจะนักได้นะเจ้าโอ้ขอเสียงปรบมือแม่เจ้าสาวนะเจ้า โอนเอ็นมาถูกข้างเลยนะเจ้าเจ็บเอวเลยมันนักเนาะมาตั้งแต่เจ้าอีแม่เฮ้ย มาแม่เจ้า มันนักเนี่ยมันก็เลยเสซ้ายเสขวาหน่อยนะเอามา ขอเสียงปรบมือเจ้าบ่าว ขอเสียงปรบมือกับเจ้าสาวนะเจ้าเจ้าบ่าวบอกต้องไหว้เจ้าสาวเนี่ยจ้าเด้อ แค่ไหว้รับกับป๊อปแม่แต้รับนะคะ แล้วก็อวยพรให้ลูกได้เลยนะคะ ลูกหัวลูกได้เลยเพราะว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวก็จะได้ลูกเบาเพิ่มขึ้นแถมหนึ่งคนนะเจ้า น้องๆเพราะว่าทุกท่านที่มาในบริเวณงาน ท่านตีครอบครัวทั้งสองครอบครัวรักและกับเคารพนะเจ้า มาร่วมแสดงความยินดี กับนะเจ้า วันนี้คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวก็จะมีลูกสาวเพิ่มขึ้นแบบหนึ่งคนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอ
จากจังหวัดอุบลนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ครับวันนี้ผมมีความรู้สึกยินดีที่ได้รับเกียรติอย่างสูงจากครูบ่าวสาว ที่ได้ให้ผมมาอวยพรเนื่องในงานพิธีมงคลสมรสของครูบ่าวสาวในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความ ยินดีกับครูบ่าวสาวนะครับ ที่เป็น ได้เริ่มต้นชีวิตคู่นะ ชีวิตคู่คือการเดินทางไปด้วยกันนะครับ บางครั้งอาจจะมีความสุข บางครั้งอาจจะมีอุปสรรคกัน มีอย่างก็ถอยที่ถอยอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ นักนิดเบาหน่อยของของอภัยกันนะครับ ครับเพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่นต่อไปนะครับ ครับในวาระอันเป็นมงคลนี้ ผมขออ้างอิงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ครูบ่าวสาวเคารพนับถือ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
เจ้าขอขอบคุณท่านสจสมเกียรติ
ทั้งกับผมนะครับ ในฐานะนะครับ ทั้งพี่นะครับ ทั้งพี่ทั้งน้อง เป็นทั้งพี่ทั้งผู้บังคับบัญชาของเจ้าบ่าวนะครับ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดี กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้นะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับ สอบเข้าสู่ครอบครัวของ สหเมืองน่านนะครับ ก็ขออวยพรให้ทั้งคู่นะครับ อยู่กัน อยู่กันจนแก่จนเฒ่านะครับ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะครับ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ก็ขอยินดีด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นผบร้อยใหม่เนาะ ไม่ค่อยถือไม้สักทีนะครับ <laughs> นะครับ ก็ขอขอบคุณ นะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณท่านร้อยเอกกำพลอินชัยผู้บังคับกองร้อยทหารสารวัตรมณฑลทหารบกที่สามสิบแปด
เป็นอาการเป็นอะไรบ้างครับ
ติ๊บติ๊บ ถ้าไม่ถ้าไม่มีงานต่อนะยาวคืนนี้
งานวันพุธหรือว่างานวันนี้ มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของวันพุธ
ใช่วันนี้จวดอย่างเดียว
เรื่องของวันพุธ เออกินก็กินก็ เมาหรือยัง เมาครับ เมาเพราะว่ามากิน
เฮ้ยพูดภาษาเชียงใหม่ดิ
ที่แข็งแรงนะครับ ย่อมที่จะบังเกิดในส่วนของสิ่งที่ สกุลพรหมรังฤทธิ์กับสกุล พื้นอินนะครับ จะได้มีลูกมีหลานที่แข็งแรงแล้วก็ ชื่นชมไปในอนาคตครับ ขอ
ที่ถนนคนเดินหน้าค่ายครับ
อ่าจ้ะ
แล้วก็ป้ากันนะครับ
ไปขายของ
ครับ
เจ้า อ๋อเจ้าสาวไปขายของฮั่นอินาจ้ากันเลยไปป้า
แม่นครับ
ป้าขอถามแวบแรกรู้สึกจะได้จ้ะ ครั้งแรกที่ฮู้ป้ากันหันแวบแรกไปยิงคนนี้เป็นจะได้
ก็เหมือนเรียบร้อยครับ
อ่า เรียบร้อยใจสเปกก็ตอนนั้น
แล้วก็มันด้วยครับ
มันนอกไปขายครัวแหมทำงานอาชีพหนึ่งสองสามอาชีพ เจ้าสาวและเจ้าป้าเจ้าบ่าวตอนนั้นรู้สึกจะได้แวบแรก
ก็ปีเปิ่นก็น่าฮักดีนะคะ
อ่า
แล้วก็ จะ ดูเหมือนจะเป็นคนที่ทำงานเก่งอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้ามาช่วยเก็บครัวทุกวันมาซื้อครัวเฮากูวันนี่เหมือนก็เขาไปขายครัวนี่
เจ้า ค่ะ ซื้อกับข้าวซื้อหยังมาฝากอยู่นี่นะคะจ้ะ
อ่า เจ้าซื้อกับข้าวซื้ออย่างมาฝากอ่ะกำนี้กับคบกันมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ถามน้องแนทก่อนว่า ทำไมถึงเลือกน้องเทนเป็นคู่ปีจ้ามาเนี่ยเจ้ารวมงานมงคลวันนี้เจ้าก็ขอเชิญ
ในวันนี้นะคะน้องเนตก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านประธานในพิธีนะคะที่ได้เสียสละเวลามาร่วมงานในครั้งนี้นะคะขอขอบคุณ พ่อบ้านแม่บ้านแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่ได้มาช่วยกัน เรียกกับพ่อกับป๋ากางโต๊ะกางเต็นท์นะคะดูแลแขกในงานนะคะน้องเน็ตนะคะแล้วก็ขอขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะในวันนี้ที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีนะคะในในงานของเราทั้งสองคนนะคะขอขอขอบคุณคุณพี่พิธีกร
ครับครับช่วยได้ครับ
เอาเลยนะ เดี๋ยว ไปถามร้านปืนก่อนราคาเท่าไหร่ ผมขายให้เจ็ดหมื่นห้าพร้อมโอน
ทดสอบ
เอาทั้งหมดนะ
สามช้อนนะเออช้อนนะ อ่าอ่า หมดกาพิธีหมดกา
แข็งเลย จะเอาแข็งเลยสองแก้วนี่ จะเอาแข็งนะ
ก่อนหน่อยน้ำเนื้อหนุ่มเนื้อทองถึงหัวที่ไอ้มาประองไม่ให้ก็น้องจากสองนาที ก็น้องก็ยังหักด้วยความภักดีอยากกอดจากสองนาทีได้กอดแค่นี้ดีใจอย่างแรง เวลามาหาน้องมา บ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของแหงแต่ว่ากล้ายังซ้ำอีกเลย อยากกอดอายจากสองนาที อยากกอดแค่ อยากได้ไหมน้องอยากกอดอายจากสองนาที เวลามาหาน้องมา บ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของพันน้องน้องของพันยอดอายเปียกถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่บ่กล้ายังซ้ำอีกเลย
ของผัวเป็นผัวบอกกล้าเห็นสัวตื้อคิดเอาไว้ เราหากบอกกล้าบอกแต่แต่เก็บค้างเอาไว้ภายในกฎหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่ผิดดอกนากาม หญิงโซโซแต่งามล้ำ ขอให้คนดีพิเศษ โย่ เฮียเฮียอ้าว ก็พอหน้าบันไดพิเศษแล้วเนาะ ถ้านอนเตยพิเศษกว่า อาจารย์กลางกล่าวไว้ เพื่อนพันละนะไม่ค่อยได้ยินทีนะ ทะเลแห่งความรัก ดังชุดดำของเธอ ฉันรักเธอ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 พี่สาว สาวไม่ทางตายก็อยู่ โสดกับใส่คนเธอบ้านสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดเป็นแฟนเจ้า
ถ้าใครทำหล่นก็เสร็จเราแน่ละ อร่วยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายจริงๆถ้าเมียไม่มีจะจัดให้ ตาเสียดายเงินดู ไม่น่าพกเมียมา เมียมาด้วยเหรอคะ พกเมียมาด้วยเหรอคะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอคะพกเมียมาได้เหรอล่ะ เมียมา โดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดก็ความคิดหอดไอ้ก็สอดไปฮอดเขาว่าว่าสิไปหักใครคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหากุหลาบและเธอขอใจเธอสักครั้งด้วยรักหัวใจเธอกันยินดีแค่เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยังดีในห่วงให้เธออย่างนี้นานๆแค่นั้นละก็ดีใจ ในห่วงที่เธออย่างนี้นานๆแค่นั้นละก็ดีใจ
ได้ตึงสูงได้ตึงใหญ่ได้ตึงนึก ป้าตึงนึกป้าตึงปันนะป้าตึงใจ ได้เป็นเมียของไอ้น้อยสักกำไร ป้าจะไว้ตั้งแต่หัวถึงตีน คุณป้าก็ยังเป็นสาวบริสุทธิ์บ่มีข้ามนทิน ยังเข้าใจมาตั้งไงทิ้งเอาแฟนไม่มาก็เลิกมั่วสุมป้าไข่เมาป้าไข่เมาเอาหนักหนัก ป้าไข่ว่ากาป้าไข่ว่ากาเอาเป็นยุง ถ้ามันแก่ถ้ามันแก่ถ้ามันกุ้งใครได้หนุ่มของป้าสักห้าคน ใคร เอ้ยเปรียบเปรยลืมฟ้า ลืมดินกลุ้มใจเลยนะ โอ้ยกลุ้มใจ พ่อเอ้ยลูกชายพ่อเอ้ยอนิจจา ดาราลูกชายมันอิน ให้คำพูดจาตามติดท้ายมาคำหอมฟังแล้วชวนชื่นชมคารมเสียใจไม่สิ้น จะจริงอย่างไรขอเป็นลูกชายลุง ทำตัวเหมือนวัวลืมตีนชาวถิ่นก็เหม็นหน้า
ยังจำมองเห็น
ใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูก ชนพอ